คุณกำลังจะเปลี่ยนยางรถยนต์อยู่หรือเปล่าครับ ถ้าคิดจะเปลี่ยนยางอย่าเพิ่งเลื่อนคลิปนี้ครับ ผมมียางตัวนี้มาแนะนำเป็นรุ่นอะไรมีคุณสมบัติอะไรไปดูกันครับ
YOKOHAMA ADVAN dB V ห้าห้าสาม นุ่มเงียบขั้นสุดยางระดับพรีเมียม
ตัวยางเนี่ยมากับคอนเซปต์ Luxury Siren นั่นเองครับ จุดเด่นคือความนุ่มเงียบครับตัวนี้คุณสมบัติเด่นคือเขาลดเสียงที่ลงไปสัมผัสพื้นผิวถนนลดลงถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ครับ แม้ว่าตัวยางเนี่ยจะใช้งานไปแล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ก็ตาม นอกจากนี้ครับเรื่องอัตราสึกหรอเนี่ยเขาลดลงถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ทำให้ตัวยางเนี่ยใช้งานได้ยาวนานยิ่งขึ้นครับ เรื่องความปลอดภัยครับบนพื้นผิวถนนเปียกเนี่ยก็ดีขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ครับแม้ว่าตัวยางจะผ่านการใช้งานมาแล้วก็ตาม ส่วนบนถนนแห้งที่เราใช้งานกันทั่วไปเนี่ยดีขึ้น สองเปอร์เซ็นต์เลยครับและนอกจากนี้ครับตัวยางอ่ะมันจะมีรหัสที่เป็น E plus นะครับซึ่งรองรับในส่วนของตัวรถไฟฟ้าด้วย แน่นอนว่าปัจจุบันเนี่ยรถไฟฟ้าได้รับความนิยมเป็นอย่างมากครับ ตัวนี้สามารถใส่กับรถไฟฟ้าได้ที่เป็นรถไฟฟ้าสไตล์ comfort ใช้งานทั่วไปเนี่ยใส่ยางตัวนี้ได้เลยครับ ซึ่งตัวยางเนี่ยเขาก็ผ่านกระบวนการผลิตที่ใช้พลังงานสะอาดด้วยนะครับ ก็มีการลดในส่วนของพวกก๊าซคาร์บอน ลดมลพิษด้วยครับ และยาง YOKOHAMA ADVAN dB V ห้าสาม ตัวนี้ครับต้องบอกว่าครอบคลุมรถทุก segment เลยครับซีรีส์ยางมีมีตั้งแต่ไซส์ สิบห้า นิ้ว ไปจนถึง ยี่สิบ นิ้วครับรองรับตั้งแต่รถ Eco Car รถ C segment D segment หรือว่ารถอย่าง Alphard ที่เป็นรถ Luxury ก็รองรับเช่นกันครับ ใครที่สนใจยางโยโกฮาม่าทุกรุ่นนะครับ สามารถเข้าไปได้ที่ร้านค้า วาย ซี เอ็น ได้ทั่วประเทศเลยครับ ซึ่งที่นี่เนี่ยเขาจะมีบริการแบบครบวงจรนะครับ มีช่างมีบริการที่เป็นมาตรฐานดูแลเพื่อนๆเป็นอย่างดีครับ
วาย ซี เอ็น ศูนย์บริการยางมาตรฐานโยโกฮาม่า